ค่ะ ขอบคุณค่ะ สาธุค่ะแม่ ขอบคุณค่ะ เรียบร้อยไปแล้วนะคะ พี่น้องคะ ได้กระเป๋าไปแล้วนะคะ ก็คือได้ใบนี้ นี่ตัว N นะคะ ที่จริงว่าสิเอาตัวนี้แต่ว่าช่องมันหน่อย สองจิตสองใจว่าสันเลือกแล้วเลือกอีกว่าสันเนาะแม่ค่ะ เนี่ยนะคะ ให้แม่เพิ่นเอาลงมาตั้งหลายใบ นี่ก็อีกตัวหนึ่ง แบบมันสองจิตสองใจไหมพี่น้องครับ สาธุค่ะแม่ค่ะ อยากได้หลายๆอยู่ค่ะ แต่ว่าพายมือละใบแม่ <laughs> อันนี้ก็สวยค่ะ นี่หนูเลือกตัดสินใจตั้งโดนกว่าสิได้นะคะ แบบเลือกโดนแห้ง อยากได้เป้เพราะว่าเป้มันขาดนะคะขาดปุดลงมาหันบาทเดียวเลย เนี่ยตัวสีม่วงของหนูขาดปุดหนูก็เลยโอ้สงสัยสิได้ซื้อใหม่ก็เลยขอซื้อใหม่ จ้า ซื้อแล้วก็ขอให้ได้ติปได้มาไล่ขึ้นมาเด้อจ้าสาธุค่ะโอเคค่ะแม่ค่ะ ไปก่อนขอบคุณค่ะ ค่ะแม่ เนี่ยร้านแม่น่ารักมากเลยแบบราคาถูกราคาน่ารักน่ารักแบลๆเด้อพี่น้องค่ะ
ลุงเอ๋ยไปไหนไปจอดรถจะไม่มาอีกเหรอ
อยากได้ปลา อุ้ยมะม่วง ขายกล่องละเท่าไหร่คะ
อ่า
ขายกล่องละเท่าไหร่
อันนี้ชุดละ40ค่ะอันนี้ชุดละ60ค่ะ
อุ้ยเดี๋ยวนะคะ เอ้ยอาแอน ฝากข้าวหนึ่ง จะไปใส่
ก็ต้องซื้อน่ากิน
ไปน้ำกันวะ
ไปไป
โอเคค่ะพี่น้องคะ แม่รู้เรื่องขนม เอาแล้วบอกเอาแล้ว พี่น้องเป็นบาค่ะรถเด้อ รถเด้อเป็นบาค่ะโอ้ยขอโทษค่ะแม่หนูนอนน้อย ประสาทจะกิน นึกว่าลืมขนม โมโหอยากกินหมักม่วงปลาหวาน เอาชุดหนึ่งค่ะ
เอาแบบไหนคะ
น้ำพริกตัวนี้ค่ะ
ไม่หมายถึงมะม่วงแบบไหน อันนี้
เอาตัวนี้ค่ะ
เนาะ
หอมแท้
ปลาหวานนะคะ
เขา ค่ะ ปลาหวาน ครัวเขาเห็นยังกิน
ไม่รู้อ่ะ
พริกยาว กินแบบเล็กๆ ได้กระเป๋าแล้วได้เบอร์
เพราะอย่าง
กระเป๋าสะพาย โอ้ย ไม่อยากค่ะเดี๋ยวเบิดไปละ ขอบคุณค่ะ แบงค์50อีกแล้ว
ไปดาราช่อง
ไปทางบุญตี บ่ทันยางบ่คุณเนี่ยพี่แต้มมาพอกันอีกแล้ว ฝากยางเฮาลิขสิทธิ์ลิขสิทธิ์แต่ฝากยางยางซาบ่ได้เด้อค่ะพี่น้องค่ะลิขสิทธิ์อุ้ยเสื้อสวยจังเลยอะ
ไปกินนั่นอยู่แต่ว่าข่อยโคตรอยู่ตอนนี้ มันสิซ่าละล่ะ
ว่าสิบ่ซื้อแล้วเด้เอแตม
อะไร
ว่าซื้อบ่ซื้อแล้วเด้
ทำไมได้อะไรอีก
มะม่วงปลาหวาน
ได้เสื้อ
กระเป๋า
เป่า
200
กระเป๋าอีกกระเป๋า
มันขาดค่ะ โอ้ย คั่วให้ยังกินนี่ พ่อดอกพี่น้องค่ะไปก่อนแหละ
นี่เราไม่ได้ใช้เงิน เราเลยสักบาท
ดีแท้เพิ่นได้ตีบหลายเนาะ
ก็ไม่ได้หลาย
อุ้ยอยากกินข้าวขาหมูแท้ เอาบ่เฮา จักบาท แต่ก็อยากกินข้าวคั่วเพราะว่าหมดเยอะแล้ว พี่เอ้ยอยากกินแท้กินบ่ ตำซั่วใส่ ฮะ
ติดลิขสิทธิ์
อิหยังก็เออลิขสิทธิ์ตายแล้วบ่ได้ตอนนี้เราสามารถถ่ายคลิปนะคะ อุ๊ย ว้าย
ยก
โยอีหยังใช่ไหมอย่างเล็กน้อยอยู่มานี่
บ่แม่นลืมเพิ่นว่า ขนมถือมาแล้ว
ตำบักหุ่งบ่ สิกินตำบักหุ่งบ่
ถือขนม แม่นกินตำบักหุ่ง
ซื้อไปกินหลังเวทีบ่ อะไรอ่ะ เอออะไร อุ๊ย สวัสดีค่ะแม่สวัสดีค่ะ คุณแม่โอ้ยสวัสดีค่ะพี่น้องค่ะ จ้า
หมูย่างน้ำจิ้มแจ่วจ้า10 บาทอร่อย
เอาสองไม้ค่ะ
ค่ะจิ้มและแจ่วเลยไหมคะ
จิ้มเลยค่ะ
จิ้มไหมลูก
จิ้มค่ะ น้ำจิ้มเป็นตาแซ่บเลยค่ะ
จ้าแซ่บเวอร์เลยจ้า แล้วค่ะ
เท่าไหร่คะ
10 บาทค่ะ
เอา10 บาท นี่นะ ว้าย
จุ้มไหม
เลิศ
เลิศเห็นไหมแม่บอกแล้ว
พี่น้องป้าตกใจแห้ง บ่พักเลยค่ะ
ได้ลูก
อุ้ยมีกระหล่ำ
จ้า
ป้ากระหล่ำแม่เราให้แบบเลย
ข้าวเหนียวไหมลูก
บ่ค่ะ
จ้า
ขอบคุณนะคะอะไรอ่ะ
นี่ครับ
เอออะไร อุ๊ย สวัสดีค่ะแม่สวัสดีค่ะ คุณแม่โอ้ยสวัสดีค่ะพี่น้องค่ะ จ้า
หมูย่างน้ำจิ้มแจ่วจ้า10 บาทอร่อย
เอาสองไม้ค่ะ
ค่ะจิ้มและแจ่วเลยไหมคะ
จิ้มเลยค่ะ
จิ้มไหมลูก
จิ้มค่ะ น้ำจิ้มเป็นตาแซ่บเลยค่ะ
จ้าแซ่บเวอร์เลยจ้า แล้วค่ะ
เท่าไหร่คะ
10 บาทค่ะ
เอา10 บาท นี่นะ ว้าย
จุ้มไหม
เลิศ
เลิศเห็นไหมแม่บอกแล้ว
พี่น้องป้าตกใจแห้ง บ่พักเลยค่ะ
ได้ลูก
อุ้ยมีกระหล่ำ
จ้า
ป้ากระหล่ำแม่เราให้แบบเลย
ข้าวเหนียวไหมลูก
บ่ค่ะ
จ้า
ขอบคุณนะคะ
นี่ครับของหนู
ขอบคุณค่ะ พอแล้วบอยังแล้วพอแล้ว
จะกินยำ
อุ้ยพิซซ่าเล็ก
คุณยาโอ้โหไปกินอะไรมาลูกสาวปาก กินอะไรมาคะ นี้ไปเป็นปากนี้
ๆเลิศ ยังมาตอน
ฉันทำไมไม่ได้หอมเธอได้หอม
ฉันคือจังหวะฉันบอกเอาหอม
แต่
บอกฉันเอาหอมมาละ เอาแล้ว ปลาบ้าใบ อยากกินน้ำซุป มีแต่เนี่ยอยากกินไปเบิด อุ้ยซูชิอะไร5 บาท ไม่เอาหรอกกินไม่หมด พอแล้ว เอายังมาพอจะไทยจะคลอง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้รับประทานอะไรดี
อะไรนะคะ
วันนี้รับประทาน
ฮะ จะบอกยังดอก
วันนี้กินข้าวอะไรคะ
กินข้าว กับน้ำพริก
ขยันทายเนาะเสมอนี่เนาะ
คลิปเดียวค่ะ
ป๊าดซื้อกระเป๋าใหม่ไปใส่มาไล่พี่น้อง
สาธุสมพรปาก
ไม่ธรรมดา
สมพรปากดิ
จนได้ออกกระเป๋าใหม่มันอ่างหลายหลายห้องอยู่อองอองออง
โอ้ยเงินน่ะมาเป็นเสียงอันเอืองอืดอยาก ไอ้ลิขสิทธิ์พี่น้อง ไปทางไหนกันพาจะลิขสิทธิ์ เดี๋ยว เรากินน้ำชาน้ำชงเดี๋ยว เรากินน้ำปลาดีกว่าเฮายางมาทางเก่าทำไมนี่
กินส้มตำ
กระสือตี โอ้ย ปิดคลิปกันดอกเรือปวดแขนล่ะโอเคค่ะพี่น้องคะสำหรับคลิปนี้ก็ได้กระเป๋ามาแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะคะ เพราะกระเป๋ามันขาดนะคะ เออเลิศ โอเคค่ะ แล้วก็จะจบด้วยตำซั่วนะคะโอเคค่ะพบกันคลิปหน้านะคะบ๊ายบาย